สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เข้าใจธรรมะ เข้าใจชีวิต คลิปนี้ขอนำเสนอเรื่อง ความจริงของชีวิตในเสียงธรรมะที่แผ่วเบา ในทุกลมหายใจ เสียงธรรมะแผ่วเบาค่อยบอกเราว่า ชีวิตนี้ไม่เที่ยง ทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรเป็นของเราแท้จริง ความสุข ความทุกข์ ก็เหมือนคลื่นลมที่มาแล้วก็ผ่านไป ไม่ควรยึดติดหรือผลักไส แต่เพียงรับรู้ด้วยใจที่สงบ เมื่อใจได้ฟังเสียงธรรมะแผ่วเบา เราจะค่อยๆเห็นความจริงอย่างชัดเจน ว่าทุกข์ได้ไม่มาทำร้ายเรา แต่มาเพื่อให้เราเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ใจจึงเบา สงบ และเป็นอิสระ นี่คือความจริงของชีวิตที่แผ่วเบา แต่ลึกซึ้งในเสียงธรรมะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังและรับชมธรรมะสอนใจ ธรรมะดีๆ ตั้งแต่ต้นจนจบเรื่อง ถ้าหากทุกท่านชอบธรรมะเรื่องนี้ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้เพื่อน สามารถรับฟังและรับชมคลิปได้ที่ช่อง เข้าใจธรรมะ เข้าใจชีวิต ได้ที่ลิงก์ด้านล่าง สวัสดีครับ